ไปคุยกับเขมรคำถามคือทำไมเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมฮะ เขมรถึงเปิดฉากโจมตีเราทั้งที่ฮุนมาเน็ตเนี่ยก็จับมือกับคุณภูมิธรรมแล้วก็ตกลงว่าเดี๋ยวเที่ยงคืนเนี่ยเราจะหยุดยิงปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะคนที่วิเคราะห์เรื่องนี้ได้น่าสนใจคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์พูดถึงกรณีที่บึ้มบั้มเดี๋ยวลองประมวลภาพขึ้นมาหน่อยก็ได้นะทีมงานตามจุดต่างๆที่ระเบิดลงเมื่อคืนนี้ไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษใช่ไหมที่สามสิบกว่าลูกอะไรตามจุดต่างๆเนี่ยปรากฏว่าอาจารย์ปริญญากำลังอธิบายอย่างนี้ฮะว่าทำไมในเมื่อเขมรผู้นำบอกว่าจะหยุดแต่กลางคืนคุณยังยิงถล่มเราอยู่เพราะเขาต้องการ
ค่ะ
กินเขตแดน ก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมอ่ะก็คือว่าอย่างภูมะเขือขนาดเราปักธงแล้วสุดท้ายเมื่อคืนนี้ยังบึ้มบั้มจะเอาให้ได้เพราะหมายความว่าถ้าสมมติเที่ยงคืนเขายึดได้คือเราต้องหยุดเลยตรงนั้นถูกไหมฮะแล้วก็หมายความว่าเขาก็จะปักหลักฐานเขาตรงนั้นเลยซึ่งทหารไทยยอมไม่ได้นั่นคือเหตุผลเมื่อคืนนี้เขาจะกินพื้นที่เราถึงไม่สามารถให้เขาจัดการเข้าพื้นที่ในฝั่งไทยได้ส่วนข้อสัญญาตกลงเจ็ดข้อวันนี้เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูคู่ขนานกันก็ได้ผมไม่พูดทวนแล้วที่ต้องหยุดยิงถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็ต้องไม่โจมตีใส่ชุมชนบ้านเรือนเจ็ดข้อที่ท่านแม่ทัพไปคุยมาเห็นบอกว่าในเจ็ดข้อนี้เนี่ยแน่นอนทั้งสองฝ่ายต้องปฏิบัติร่วมกันถูกไหมครับโดยเฉพาะเรื่องของการยิงจรวดที่ห้ามใส่โรงพยาบาลแล้วก็บ้านเรือนเพราะถ้าคุณยังละเมิดเจ็ดข้อจะตกเป็นอาชญากรสงครามตามธรรมนูญกรุงโรมและผิดอนุสัญญาเจนีวา จริงๆแล้วน่าจะตกไปเป็นอาชญากรสงครามแล้วนะเพราะมันลงทั้งเด็กใช่ไหมทั้งโรงพยาบาลอาจารย์ยังบอกว่ายังไงสองผู้นำที่ไปคุยกัน
อืม กรณีที่สองผู้นำไปคุยกันที่มาเลเซียนะคะแล้วก็มีตัวแทนจากสหรัฐกับจีนร่วมรับฟังด้วยเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเป็นตัวกลางในการพูดคุยก็เหมือนเป็นเจ้าภาพอะค่ะเพราะว่าใช้ภาษีมาขู่เราส่วนจีนก็ถือเป็นพี่ใหญ่ของภูมิภาคซึ่งจีนมีความสำคัญนะคะอาวุธหลายอย่างของกัมพูชาอย่าง
ไป ระดับเสียงปืน
พี เอช แอล ศูนย์สาม ก็มาจากจีนค่ะเพราะฉะนั้นไทยต้องทำงานอย่างหนักและพูดคุยกับจีนด้วยว่าไทยต้องการสันติภาพนะคะหลังจากนี้ค่ะส่วนตัวมองว่าจริงๆเรื่องของสหรัฐอเมริกาที่มีการขู่เรื่องภาษีเนี่ยทรัมป์ก็ทำแบบนี้กับหลายประเทศในการเข้าไปเป็นตัวกลางเหมือนกันส่วนจีนเนี่ยน่าจะช่วยได้มากกว่าเพราะว่าสองประเทศเขาก็คานอำนาจกันและเราก็ไม่ควรจะเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ
เนี่ยความจริงหยุดยิงตอนเที่ยงคืนแล้วเนี่ยต้องหยุดหมดนะฮะไม่ควรจะมี การยิงกันอีก นะครับผมเข้าใจฝั่งเราเนี่ยหยุดจริง นะครับแต่พอฝั่งเขายังยิงเข้ามาเลยทำให้มีการ ยิงกันต่อหรือป้องกันตัวด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ผมวิเคราะห์ว่า เขาต้องการที่จะกินแดนให้มากที่สุด เพราะว่าพอหยุดยิงจริงแล้วเนี่ยมันจบแค่ไหนก็จบแค่นั้นไงแล้วมาเจรจากันต่อ ตอนนั้นเนี่ย คือเหมือนช่วงเวลาก่อนหยุดยิงจริงต้องให้ มากที่สุด อย่างน้อยนะครับเมื่อเกินเที่ยงคืนมาก็อย่างน้อยที่แม่ทัพแม่ทัพภาค ของเราคือแม่ทัพภาคสองของเขาคือแม่ทัพภาคสี่กับห้าจะมาเจรจากันพอถึงเจรจาปั๊บเนี่ยต้องจบจบจริงละเพราะถึงระดับแม่ทัพเนี่ยมานั่งคุยกันแล้วถ้ายิงต่อเนี่ยผิดแน่นอน มันเหมือนว่าไม่รู้ไงใครยิงใครกันบ้างเขาเขาจะกล่าวอ้างว่าเรายังยิงได้เหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยวิเคราะห์แบบนี้นะครับถ้าเราจะกล่าวหาเขาเราต้องมีหลักฐาน ถามว่าทางฝั่งกัมพูชาจะหยุดจริงไหม ผมมองว่าการหยุดยิงเนี่ยนะครับฝ่าย กัมพูชาก็ได้ประโยชน์ด้วยนะครับเพราะเป็นทางลง ของรัฐบาลกัมพูชาด้วยผมวิเคราะห์แบบนี้นะครับ พอรบกันห้าวันเนี่ยดูว่าฝ่าย กัมพูชานะครับสูญเสียมากกว่า เพียงแต่ตัวเลขเขาเนี่ยนะครับบอกว่าแค่ห้าคนเนี่ยมันก็เป็นตัวเลขที่ไม่จริง นะครับเพราะว่า <coughs> ตัวเลขของ ของศพ ของทหารกัมพูชาที่เราให้ส่งคืนให้เขาในสองครั้งประมาณสิบเจ็ดคน ครั้งสิบเอ็ดคนสิบสองคนอีกครั้งหนึ่งห้าคนเนี่ย มันก็เกินกว่าห้าคนแล้ว นะครับ การที่เขาแถลงตัวเลขต่ำ ทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ในกัมพูชาได้ดีขึ้น
เดี๋ยวกระดัง
นะครับตัวเลขการสูญเสียต้องน้อยที่สุด นะครับเพื่อให้อะไรครับเพราะถ้าสูญเสียมากเนี่ยความสูญเสียมันจะกระทบไปถึงรัฐบาล
ไปแล้วครับ
ฮุนเซนฮุนมาเน็ตด้วย เพราะถ้ารบกับประเทศไทยแล้วสูญเสียมากคนก็จะวิจารณ์ว่าเรามารบกับประเทศไทยทำไม พอหยุดยิงปั๊บมันห้ามเคลื่อนย้ายกำลังไง
ไปแล้วครับ
นึกออกไหมฮะก็แปลว่าหยุดยิงที่ที่ไหนเนี่ยชายเขตแดนเป็นของใครก็เป็นไปตามนั้นแล้วเจรจากันอีกทีหนึ่งห้ามยิงห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง
มันจะเป็นข้อได้เปรียบในการเจรจาด้วยไหมคะถ้าเกิดว่าเรา
คือเอาหลักง่ายๆงี้นะ ข้อได้เปรียบมาเจรจาด้วยหลักมันคือว่าหยุดยิงก็คือหยุดยิงไงและห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง ก็แปลว่าอยู่ที่ไหนก็อยู่ตรงนั้นแต่ห้ามยิงกันดังนั้นเนี่ย
อ๋อมันถึงจะเอาภูมะเขือกลับไปถึงจะเอาปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายกลับไปให้ได้ขอบคุณทหารที่จัดการให้เสร็จสับเนี่ยนะฮะแล้วล่าสุดเอาจริงย้อนภาพกลับไปตอนเจรจาคือวันนี้เราก็ต้องถามทหารนะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วคือทหารเขามองยังไงว่าเวลาเราเห็นผู้คุณภูมิธรรมท่านก็เป็นรักษาการนายกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ไปคุยกับฮุนมาเน็ตท่านนายกของเขมรเนี่ยและก็มีท่านประธานอันวาเนี่ยประธานอาเซียนเป็นตัวกลางเนี่ยนะฮะแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้ลองขึ้นภาพนิ่งกับเพจเนี่ยที่ที่เห็น ทูตของสหรัฐกับทูตจีนน่ะนั่งประกบหลังอยู่อ่ะมันจะมีผังเพจที่เราทำเอาไว้เดี๋ยวทีมงานลองขึ้นภาพนั้นคู่กันหน่อยปรากฏว่าถ้าเราถามทหารไม่ใช่ทหารที่กำลังรบอยู่นะคือตอนนี้เราต้องถามอดีตทหารเพราะท่านจะวิเคราะห์ได้ว่าการที่เราไปนั่งคุยกับเขาแบบนี้แล้วมี เขาเรียกว่าเป็นทูตของมหาอำนาจอยู่ในวงประชุมด้วยนี่ โอหยางยูจิงใช่ไหม
ค่ะ
เอกอัครราชทูตจีนประจำมาเลเซียกับคุณเอ็ดการ์ดีคาแกนเป็นเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำมาเลเซียสองมหาอำนาจนั่งประกบอยู่ข้างหลังหมายความว่ายังไงวันนี้เมเธอเล่าหน่อยพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ใช่ไหม
ค่ะ
ท่านเป็นใครและท่านวิเคราะห์บอกเอาจริงเหมือนเราจะเสียเปรียบนะ
ค่ะ ท่านพลเอกรังสีท่านเป็นอดีตที่ปรึกษาแม่ทัพภาคที่หนึ่งแล้วท่านก็เป็นกรรมการอดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของททบห้านะคะแล้วก็ท่านก็มีการวิเคราะห์เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านมองไปถึงว่าการที่สหรัฐอเมริกากับจีนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะเป็นการมองผลประโยชน์ในภูมิภาคเราที่อาจจะเกี่ยวโยงไปถึงกรณีของน้ำมันในพื้นที่ทางทะเลก็ได้ที่อาจจะเข้ามามีประโยชน์หรือเปล่าถึงเข้ามาเป็นตัวกลางเพราะท่านมองว่าจริงๆเนี่ยประเทศต่างๆทั่วโลกมีความขัดแย้งกันตั้งเยอะยูเครนหรือพื้นที่ต่างๆอย่างตะวันออกกลางก็ไม่เห็นหลายประเทศเข้าไปยุ่งแต่คราวนี้เนี่ยกรณีนี้ท่านมองว่าพอมีมหาอำนาจที่เป็นมือที่สามเข้ามายุ่งเนี่ยมันจะทำให้ปัญหาเนี่ยอาจจะไม่จบได้ควรจะเป็นการเจรจาพูดคุยแบบทวิภาคีระหว่างสองประเทศเพราะว่า
อืม ไม่แต่โทษทีนะถ้าสองประเทศมันก็คุยกันไม่ได้อยู่ดีเพราะเขมรเขาไม่มาคุยกับเราไงเม
คือ ค่ะคือแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็มองว่าการที่จะให้เรามาตกลงปัญหากันเองโดยที่ไม่มีชาติอื่นเข้ามาเนี่ยมันน่าจะดีกว่าเพราะว่าการที่ชาติอื่นเข้ามาเนี่ยเหมือน
อืมมีผลประโยชน์
มีผลประโยชน์และเราก็ไม่รู้ผลประโยชน์นั้นจะเข้าข้างเขมรหรือเปล่า
อ๋อแล้วสหรัฐใช่ไหมเอ่อ
ใช สหรัฐหรือฝรั่งเศสก็ตามเนี่ยจะมีผลประโยชน์ตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณทางด้านพลเอกรังสีท่านก็บอกว่าคุณมาเน็ตก็ยกหูไปขอให้ทรัมป์โทรมาคุยยกหูไปขอให้มาครงโทรมาคุยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ท่านทราบก็คือว่ามีผลประโยชน์แอบแฝงเกี่ยวกับเรื่องของทางทะเลหรือเปล่า
อืมอืม อ๋อ คือถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านคุณผู้ชมฮะการที่เขมรโทรไปหาทรัมป์เขมรโทรไปหามาครงกำลังสงสัยว่าเขมรเอาอะไรแลกเปลี่ยน
อืม ใช่
จนถึงขนาดทรัมป์เนี่ยต้องต่อตรงมาหาเรา
ใช่
คือสิ่งที่ทหารอดีตทหารเก่าเขากลัวคือตรงนี้
ใช่ค่ะ
กำลังจะบอกถ้าเขมรไว้ใจไม่ได้เขมรไปเอาทรัมป์เข้ามาเนี่ยเขมรแลกอะไรล่ะใช่ไหมเมย์
อืม อืมใช่ค่ะ
แล้วไอ้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมหาอำนาจเขาใหญ่กว่าเราแน่ๆและเราจะสูญเสียผลประโยชน์ทางทะเลไหมเอออันนี้น่าคิดเหมือนกันฟังเสียงท่านชี้แจงเรื่องนี้หน่อยฮะ
ใช่
ใครยึดได้ไม่เป็นผลดีครับเพราะว่ากัมพูชาก็ยังไม่หยุดยิงใช่ไหมตามข่าวล่าสุดเนี่ย ผมเชื่อว่ามันควรจะเป็นการเจรจาแบบทวิภาคีคือระหว่างเรากับกัมพูชาโดยที่เราอย่าไปดึงคนอื่นเข้ามายุ่งเพราะนี่มันเป็นสถานการณ์การขัดแย้งในเรื่องชายแดน แล้ว <clears throat> ถ้าประเทศอื่นเข้ามาแทรกแซงเนี่ยมันจะทำให้การต่อสู้มันหยุดชะงักแบบที่เราเกิดขึ้นเนี่ยคือเราไปตกลงกับเขาที่มาเลเซีย แล้วก็บอกว่าให้หยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไข นะก็แสดงว่าการหยุดยิงไม่มีเงื่อนไขคือให้หยุดยิงเฉยๆ แต่ทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่ที่ตั้งที่เดิมที่ใครยึดได้ก็อยู่ตรงนั้นซึ่งจริงแล้วผมว่าผิดทางหลักยุทธวิธีของทหาร ต้องปล่อยให้กองทัพเขาผลักดันกัมพูชาออกไป จากการที่เขาลุกล้ำอธิปไตยเรา
ก็คือมองว่าต้องให้ทางกองทัพเนี่ยดำเนินการในส่วน
ถูกครับให้กองทัพดำเนินการ พอเราได้เปรียบทางทหารแล้วเนี่ยเราก็เขาก็จะยอมเจรจากับเราเอง แต่ถ้าเราใช้วิธีการทูตกับคนที่ไม่มีสัจจะแบบนี้เนี่ยเหนื่อยเปล่า คือล่าสุดเมื่อเช้าก็ยังปะทะดูนะ เพราะฉะนั้นก็กัมพูชาก็เป็นแบบนี้มาต้องนานแล้ว นะแต่ว่างวดนี้ผมคิดว่าควรจะให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันมีผล หลายเรื่องตามมานะครับเรื่องภูมิรัฐศาสตร์โลก นะฮะเรื่องทรัพยากรในอ่าวไทยเนี่ยกัมพูชาพยายามที่จะป่วนเราตลอดเวลานะอาจจะสมคบคิดกับคนในประเทศเราด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับ
มองถึงขนาดนั้นเลย
ครับก็ผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยผมดูพฤติกรรมของฮุนเซนเนี่ยฮุนเซนไม่ได้มาคนเดียว
ครับ
และผมเชื่อว่าเรา มีคนขายชาติ
ครับ
แล้วก็มีไส้ศึก
ครับ
อยู่ในประเทศนี้ นะเพราะฉะนั้นเราต้องจัดการกัมพูชาให้เด็ดขาดแล้วก็ จัดการกับไส้ศึกกับคนขายชาติด้วยในเวลาเดียวกัน ไม่ผมคิดว่าแบบนี้ฮะ เราต้องจัดการกับเขาเรื่องกองกำลังให้ให้ให้เรียบร้อยคือตัดแขนตัดขาแล้วค่อยเจรจา คุณไปเจรจากับตอนนี้เขายังเป็นปกติอยู่แบบนี้เขาก็แหย่เราได้ทุกเวลานะครับเพราะนั้นผมเชื่อว่าการเมืองน่าจะถอยออกมาได้แล้วเพราะว่าหมดเวลาแล้วที่การเมืองจะเข้าไปเจรจาปล่อยให้ทหารเขาเนี่ยดำเนินการขั้นเด็ดขาดกับกัมพูชา นะครับเพราะว่าศักยภาพกองทัพเราเนี่ยทั้งบกเรืออากาศเนี่ยเราสามารถที่จะจัดการกับกองทัพกัมพูชาได้แน่ๆนะครับ ฝั่งจีนกับฝั่งสหรัฐเนี่ยรัสเซียติดสงครามกับยูเครน อิหร่านติดสงครามกับอิสราเอล นะโดยมีนาโต้กับสหรัฐเป็น backup เนี่ยอันนี้เขารู้กันทั้งโลกไม่ใช่เป็นความลับวันนี้ผมเชื่อว่าสหรัฐจะเข้ามาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อให้จีนกับเกาหลีเหนือ อยู่ในสงครามด้วยเพราะว่า วันนี้เนี่ย รัสเซียกับอิหร่านอยู่ได้เนี่ยเพราะการ support ของจีน เพราะนั้นวันนี้เขาต้องให้จีนติดสงครามเพื่อให้รัสเซียกับอิหร่านโดดเดี่ยว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการขึ้นมาเป็นมหาอำนาจที่เข้ามาสูสีกับอเมริกาแล้วแต่ทางเศรษฐกิจแซงไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าอเมริกายอมไม่ได้ นะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยเราเองเนี่ยจะ ไม่ว่าจะเจรจาเรื่องดีลการค้าหรือเรื่องเขมรก็ช่างเนี่ยจะต้องไม่ยอมให้ชาติมหาอำนาจเข้ามาใช้ประเทศเราเป็นฐานทัพไม่ว่ากรณีใดทั้งสิ้น สองเนี่ยจะต้องไม่ยอมให้ คนขายชาติในประเทศนี้เนี่ยร่วมมือกับบริษัทต่างชาติเข้ามาฮุบทรัพยากรเราในอ่าวไทย
นี่ฮะ
อืม
นี่มุมทหาร
ค่ะ
ค่อนข้างจะเสียงจริงจังแล้วก็เด็ดขาดว่ามันมีไส้ศึกมันมีคนขายชาติที่กำลังทำให้เกิดเรื่องนี้
อืม
คำถามก็คือเชื่อว่าท่านก็คงคงรู้แต่ท่านอาจจะพูดไม่ได้
อืม
ถูกไหมฮะแล้วทหารต้องจัดการให้เสร็จก่อนจะไปคุยคือพูดง่ายๆเหมือนกับถ้าพูดกันตามตรง
ค่ะ
ศัตรูเรายังมีแรงอยู่เลยถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
มันต้องทำให้แบบหมดแรงไปก่อนแล้วจะคุยไหมล่ะ ล่าสุดเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะเพราะกำลังจะบอกว่าการวิเคราะห์ครั้งนี้เมื่อยังมีไส้ศึกจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะผมอยากให้ดูเพจของกองทัพอากาศหน่อยได้ไหมคือกองทัพอากาศเนี่ยถ้าเป็นไปได้เขาแถลงยืนยันเรื่องการใช้ เอฟ สิบหก กับกริปเพนเขายังพร้อมอยู่
ค่ะ
เขายังพร้อมนะถ้าคุณยังไม่หยุดหรือคุณกำลังทำอะไรลงมาโดยทางทีมงานโฆษกกองทัพอากาศประกาศในเช้าวันนี้ภายหลังจากกัมพูชายังไม่ยุติปฏิบัติการทางทหารเดี๋ยวท่านลงภาพ เอฟ สิบหก เอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมฮะคือเป็นการประกาศถ้าเราฟังแบบภาษาชาวบ้านถ้ายังไม่หยุด เอฟ สิบหก กับกริปเพนไปอีกแน่ๆไปอีกแน่ๆเพราะฉะนั้นจะหยุดหรือไม่หยุดเท่ากับว่าตอนนี้มันจะมีอีกภาพเนี่ยทีมงานขอดูภาพนี้หน่อยได้ไหมที่กองทัพอากาศเขาทำเอาไว้อะมันเจ๋งดิภาพนี้เดี๋ยวลองให้ขึ้นดูหน่อยเน่ภาพนี้ ทัพฟ้ายืนหยัดเพื่อชาติไทยนี่ฮะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับ ในวันนี้อย่างที่บอกคือเขมรเนี่ยต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีข่าว fake news อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างเยอะถูกไหมฮะเพราะล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวให้ดูสักนิดนึงเมื่อถ้าไม่หยุดยิงกองทัพอากาศพร้อมแล้วนะฮะตอนนี้ซึ่งเขาพร้อมนานแล้ว ต่อมาสิ่งหนึ่งที่กองทัพจะต้องชี้แจงไล่เรียงถัดมาอย่าหลงเชื่อข่าวปลอมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูเพื่อจะบอกว่าอย่าหลงเชื่ออะไรเพราะตอนนี้เนี่ยยังไม่นับรวมน้องมาลีเนี่ยนะฮะน้องมารีคนนี้เธอก็ไม่ธรรมดายังแถลงไอ้เรื่องข่าวปลอมได้อยู่เลยกองทัพเราก็เลยต้องชี้แจงเช่นอะไรบ้างเมย์อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อ
อืม อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อเช่นทหารไทยทำร้ายและตัดหัวทหารกัมพูชาค่ะ อันนี้
โอ้โห
fake news นะคะ ส่วนขวามือเรื่องจริงก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมค่ะ
เออ
ไทยส่งมอบศพทหารกัมพูชาจำนวน สิบสอง นายกลับแผ่นดินเกิดตามหลักมนุษยธรรม
หมายความว่ามัน fake news ถึงขนาดบอกเราตัดหัวมัน
อืม
โทษนะทีมงานค้างเพจนี้ไว้หน่อยนะจ๊ะแล้วขึ้นภาพเลี้ยงข้าวไส้ศึกเอาขออภัยผู้อะไรนะเม
ผู้ตกค้าง
เออเลี้ยงข้าวผู้ตกค้างหน่อยดิ มาลีจะดูข่าวฉันบ้างไหมเนี่ย มี Facebook มาลีไหมเดี๋ยวจะส่ง inbox ไปหาน้องมาลีหน่อยทีมงานเปิดภาพเลี้ยงข้าวผู้ตกค้างเขมรสิบแปดคนคู่กับ fake news นี้หน่อยแสดงว่าเขมรกำลังปั่นข่าวขนาดเราให้เกียรติเอาศพส่งกลับ
อืม
ยังปั่นข่าวว่าเราตัดหัวเขาอีก โอ้โหนี่พยาละแวกจริงๆชาวบ้านพูดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วดู นี่เราเลี้ยงดีไหมอะสิบแปดคนนี้ร้อยโทใช่ไหมกับพวกชั้นประทวนชั้นล่างๆ แต่ไปปั่นข่าวว่าตัดหัวทั้งที่จริงเราอุตส่าห์ให้เกียรติส่งศพดำเนินการอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้น ฝากคุณผู้ชมด้วยและอย่าไปหลงไปแชร์เข้ามานะฮะต่อมาอีกอันหนึ่ง
อืม
อ้าวมีข่าวปลอมอย่าหลงเชื่อที่บอกว่ากษัตริย์กัมพูชาใช่ไหมโพสต์กล่าวหาว่าไทยใช้อาวุธชีวภาพอ้าวเดี๋ยวลองขึ้นภาพให้ดูสักนิดหนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งทางกองทัพเองเนี่ย เขามีการตอบโต้ถูกไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือข่าวปลอมใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือว่าทางด้านของกษัตริย์กัมพูชานะคะพระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมศรีหนุค่ะโพสต์บอกว่าไทยใช้อาวุธเคมีซึ่งถือเป็นสิ่งต้องห้ามตามอนุสัญญาอาวุธเคมีเนี่ยนะคะซึ่งเรื่องนี้กองทัพไทยก็ได้มีการออกมาชี้แจงบอกว่าการที่เขาบอกว่าประเทศไทยได้กระทำการอาชญากรรมสงครามผ่านอาวุธเคมีพุ่งเป้าไปที่กองกำลังกัมพูชาโดยใช้อาวุธเคมีภายใต้การประชุมอาวุธเคมีทั้งที่ประเทศไทยกัมพูชาถือว่าการใช้อาวุธนี้เป็นหนึ่งในอาชญากรสงครามร้ายแรงแล้วยังกล่าวหาเราอีกนะคะว่า ยี่สิบห้า กรกฎาคมกองทัพไทยใช้คลัสเตอร์บอมซึ่งห้ามใช้กฎหมายระหว่างประเทศและถือเป็นอาชญากรสงครามค่ะหน่วยงานกัมพูชารายงานว่าค้นพบอาวุธกลุ่มนี้ที่พื้นที่ชายแดนกัมพูชา
อ่ะ ไม่เป็นไรทั้งหมดนี้คือปลอม
ใช่ทั้งหมดนี้ก็คือปลอมค่ะ
และรอยเตอร์สื่อต่างชาติเวลาเข้ารายงานเข้ารายงานยังไงอ่ะลองดูมาลีเธอต้องดูบ้างนะ แม่อยากมี เฟซบุ๊ก มาลีจังเลย เธอว่าเขาจะเป็นเพื่อนคนไทยบ้างไหมน้องมาลีซึ่งไม่ใช่มีรูปเหมียวเหมียวเนี่ยนะฮะ ปรากฏรอยเตอร์เขารายงานว่าไงครับเมย์สื่อต่างชาติ
ค่ะ รอยเตอร์ค่ะมีการรายงานด้วยเหมือนกันนะคะว่า ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีค่ะโฆษกกองทัพไทยกล่าวว่าการเจรจาระหว่างกองทัพไทยกัมพูชายังคงดำเนินต่อไปแม้ฝ่ายไทยจะกล่าวหาว่ากองทัพกัมพูชาโจมตีหลายครั้งซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่มีผลบังคับใช้เมื่อเที่ยงคืนค่ะ
แล้วน้องมาลีจะเอาข่าวรอยเตอร์ไปอ่านให้คนกัมพูชาฟังไหมมี เอ เอฟ พี อีกเม
เอ เอฟ พี ค่ะก็รายงานวันนี้ตอน เก้าโมงสองนาทีเมื่อเช้าค่ะบอกว่ากองทัพไทยกล่าวหากัมพูชาเมื่อวันอังคารว่าละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเมื่อหลายชั่วโมงก่อนโดยระบุว่าการปะทะยังคงดำเนินต่อไปแม้จะมีข้อตกลงที่มุ่งหมายจะยุติการสู้รบนองเลือดก็ตามค่ะ
นี่ครับส่วนวันนี้ถ้าเราฟังทางฝากฝั่งรัฐบาลเราชี้แจงบ้างว่าเกิดอะไรขึ้นคือมุมหนึ่งนะอันนี้ต้องบอกเลยว่าเราก็ต้องตั้งสติในมุมของเราเป็น คนทำข่าวขณะเดียวกันคนที่เขาก็ต้องยอมรับว่าเขาชื่นชอบรัฐบาลเขาชื่นชอบคุณภูมิธรรมเขาชื่นชอบคุณอุ๊งอิ๊งเขาก็รู้สึกว่าทำไมนักข่าวตั้งคำถามแบบนี้แล้วก็มองว่านักข่าวเนี่ยอาจด้วยความเคารพจริงๆก้าวร้าวเกินไปไหมขณะเดียวกันบางคนบอกนักข่าวก็ทำหน้าที่ถูกแล้วเพราะเขาต้องถามอย่างตรงไปตรงมาภาพเจรจาเมื่อวานนี้เปิดคู่กันขึ้นมาด้วยครับทีมงานผมเนี่ยนะฮะภาพเจรจาที่คุยกับ
ค่ะ
ฮุนมาเน็ตแล้วก็ท่านประธานอันวาเอาขึ้นมาคู่กันเพราะเรากำลังสงสัยว่า เราเองเนี่ยถูกสหรัฐเนี่ยเอาเรื่องภาษีมากดดัน
ค่ะ
แล้วเราเอาเรื่องภาษีของสหรัฐไปผูกคอกองทัพหรือไม่ปรากฏคำถามนี่แหละเหมือนทิ้งบอมภาษาข่าวคือวงแตกเพราะว่าวันนี้การถามท่านภูมิธรรมเนี่ยหลายคำถามเมคำถามที่ดูเหมือนกับตอนแรกๆเนี่ยนักข่าวผมก็เชื่อว่าเขาก็ถามแทนชาวบ้านปรากฏว่าตั้งแต่เปิดฉากถามคุณภูมิธรรมเรื่องการหยุดยิงแต่เขาก็ยังยิงอยู่ถูกไหมฮะซึ่งคุณภูมิธรรมเองเนี่ยก็อธิบายเนี่ยนะฮะว่าเมื่อวานนี้ไปคุยอะไรยังไงแล้ววันนี้ทัพภาคหนึ่งภาคสองจะไปคุยอะไรยังไงและหลังจากนั้นเราก็จะต้องสู่กลไกการเจรจาเรื่องชายแดนคำถามที่เริ่มจะเห็นอารมณ์คุณภูมิธรรมแต่มันต้องยอมรับแกนิ่งมากนะ
อืม อืม
คือต้องยอมรับว่าคุณภูมิธรรมนิ่งแม้ว่าอยู่เดินออกไปเลย ถ้าเทียบกับด้วยความเคารพถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์คนบอกถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์เนี่ยนักข่าวจะกล้าสวนแบบนี้ไหมคำถามบางคำถามเช่นก่อนไปเจรจานักข่าวถามว่ายังไงเม
อืม ค่ะ คือบอกว่าจริงๆก่อนไปเจรจาเนี่ยได้มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้คำถามที่วงแตกใช่ไหมคะก็คือคำถามที่บอกว่ามีการเอาภาษีทรัมป์ไปมัดคอทหารหรือเปล่าเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องนี้ท่านไม่ตอบเลยนะท่านเดินไปแต่จริงๆ
คุณภูมิธรรมย้อนอย่างนี้เหมือนย้อนนักข่าวท่านเอาความเชื่อมั่นมาถามแล้วมากดดันผมไม่ขอตอบแล้วเดินออกจากวงไปเลยส่วนก่อนหน้านี้อารมณ์ก่อนจะมาเนี่ยเช่นบางคำถามบอกว่าฝ่ายการเมืองโยนงานให้ทหารเป็นงานแนวหน้าหรือไม่คุณภูมิธรรมแกเอียงศีรษะแล้วบอกพูดแบบนี้เหมือนจะให้ฝ่ายการเมืองทะเลาะกับทหารผมคิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นการคุยกันมาตลอดก่อนจะไปก็พูดคุยกันเพราะฉะนั้นไม่ใช่เป็นการโยนแต่ทางกองทัพอยากใช้เงื่อนไขดังนั้นจะให้กองทัพเป็นคนตัดสินใจประสานกับเรายืนยันว่าไม่ใช่เป็นการโยนภาระให้ทหารคำถามต่อมาก่อนอารมณ์จะขึ้นสู่จุดวงแตกหรือทิ้งบอมนักข่าวถามเรื่องการเจรจาหยุดยิงเราต้องให้เขาถอนอาวุธหรือยื่นเงื่อนไขในการเจรจาแต่มีข้อสังเกตว่าคุณภูมิธรรมไปรับเงื่อนไขของคุณมาเน็ตมา
อืม อืม
คุณภูมิธรรมก็บอกอ้าวถามแบบนี้เหมือนไม่เข้าใจแต่เรายืนยันว่าหากเราไปคุยเงื่อนไขเนี่ยทั้งหมดมันก็จะไม่จบแต่ในขณะที่ยิงกันมันจะเกิดความเสียหายกับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนดังนั้นของเราต้องยืนยันว่าต้องหยุดยิงระงับความเสียหายจึงอยากให้ทำความเข้าใจตรงจุดนี้ไม่ได้สนองความสะใจของใครแต่ต้องระมัดระวังและยุติความเสียหายหากเจรจากันไม่ได้ก็ไปเริ่มต้นกันใหม่การตั้งคำถามแบบนี้ไม่ถูกคนเสียหายเวลานี้คือประชาชน จนกระทั่งสุดท้ายนักข่าวสวนเลยรัฐบาลเอาเรื่องภาษีทรัมป์มาผูกคอกองทัพหรือไม่คุณภูมิธรรมก็เลยย้อนกลับท่านเอาความเชื่อมั่นของตัวท่านเองมาถามผมมากดดันผมผมไม่ตอบ
อืม
และขึ้นเลยขึ้นตึก
เหมือนฝ่าย